โอเคครับมาใกล้ๆกันเลยครับ อยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งก็นี้ มาดูรถไถฟอร์ดครับดันแรงๆปั้นคันนา น่าจะงานชั่วโมงนะ แกบอกว่ารถรถเล็กนี่น่าจะช้า ไปเอารถใหญ่มา รถใหญ่เนี่ยงานได้เร็วนะ ของเราก็อยู่ทางนู้นนะ อืมควันดูควันนะ แต่แรงนะ เสียงมันจะดับแต่แรงมาก ไฟฟอร์ดเนี่ยเป็นรถแห่งตำนานนะ น่าจะงานชั่วโมงนะนี่ งานสวยครับ มีลูกถอยหลังด้วย งานสวยครับ ไทยใหญ่มันมันได้ จะบอกว่า เดี๋ยวจะเอาโอ้โหเสียงดังมาก เดี๋ยวจะเอาเม็ด แตงโมมาใส่ <laughs> ได้ประโยชน์นะปั้นคันนาใหญ่ อืม ก่อนของเขาอยู่แล้ว เราเดียวแรงมาก ดินกำลังพอดีครับ ดิน กำลังร่วนซุย เนี่ยมิว โทรศัพท์จะดับแล้วครับ ขอให้ดูแค่นี้นะครับ